ขับเครื่องบินยังไงวะ
เดี๋ยวไปขับให้รอแป๊บนึง เข็นมันอย่าเข็นเลย
ก็ นั่งตรงคนขับ
เฮ้ย ตกน้ำตกน้ำมันเดินมันขับไปข้างหน้ายังไง เออ
กดสเปค
ลงดีกว่ากูลงดีกว่ากูลงดีกว่ากูลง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 ดีกว่า
กด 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 spacebar เบรก
มันหยุดยังไง
spacebar บอกว่าเดี๋ยวไปขับเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาขับให้มาจะไปไหน
เอาเข้าที่จอด
จะเอาไป วางไว้เอาไว้จอด
ทำอะไรกันวะไหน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 
เอาไอ้โต้งเสร็จแล้วเหรอโต้ง
ไหนไหนเครื่อง ไหนไหนเครื่องบินอยู่ไหน เสร็จแล้ว
กูที่เจอมึงเลย ลงหมดเลยกูพอเลย
ไอ้เล่น
ไอ้โต้ง
ไอ้ทำอะไรไอ้
เดี๋ยวจะไปไอ้นี่นะไปด้วยเปล่า ได้การ์ดคิวบ็อก A3 มา
ไปไหน
มึงบินขึ้น
จะไปลงคิวบ็อกกัน
ไป
มึงบินขึ้นเลยมึงลองลงให้กูดูหน่อยดิรันเวย์เนี่ย
ฮะ
เออมึงลองลงรันเวย์ดิ
ลองลงรันเวย์ให้ดูดิ
ลงได้ไหมลองดิแต่ว่าช้าๆนะ
เดี๋ยวกูไปถอดเสื้อผ้าก่อนได้ปะ
ทำไมวะ
เอา
เดี๋ยวของมันรูน
ต้องมันต้องช้าที่สุดนะโต้งถึงจะลงได้
กูจะขึ้นยังไงก่อน
มึงขับเลาะริมเลเนี่ย เอามาขึ้นข้างบนเนี่ย ไม่มึงเลาะมาทางหน้าดิ เลาะมาข้างหน้าเออแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยลาน เอออาหกเฮ้ยมันอันเดียวมันขึ้นได้อันเดียวมันขึ้นได้ถ้างั้นอ่ะ กูทุบทิ้งเลยนะต้อง
อย่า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 
เหลือเป็นลานเวย์เดี่ยวได้ไหม ไหนลองบินลงให้ดูดิ พี่ถอยถอยถอย
เฮ้ยจ่ากูเห็นฟันมึงกับลิ้นมึงด้วยว่ะ
อืม
<laughs>
ก็
ดูใน stream มาเห็นเลยเห็นฟันกับลิ้นเลย เห็นลิ้นเห็นยันลิ้นไก่อะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตูมแน่ไอ้สัตว์
ทำไมตุ้มอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่มันไอกำแพงอ่ะมันสูงไปอ่ะ
กำแพงอะไรสูงไป
แล้วเอาไงอ่ะ มันไม่พอเหรอ
ไม่มันต้องช้ากว่านี้ ไอ้ต้องช้ากว่านี้สัก60 70 60อย่างเงี้ย เอาให้ช้าที่สุดอะ
เพิ่มเป็นสามสร้างเพิ่มเป็นสามให้มันวิ่งตรงกลางน่าจะพอมั้งพี่บี ถอยดิถอย
ใช่มันต้องค่อยๆช้า
70 80 60
อุ้ย นี่ไง
ๆอ้าวเรียบร้อย <chuckles>
<laughs> เอาตีจิตตี
ชนกำแพงเลยเหรอ
มึงแบบไหนดิโต้
ชนกำแพงเลยเหรอ
โอ้เรียบร้อย ทำไมเสียงไอ้โต้มันเงียบไปวะ
มันบอกเครื่องบินกู <chuckles>
ทำให้มัน3บล็อกเลยพี่ถ้างั้นอ่ะขนาด2บล็อกก็ยังร่วง
เอาล่วงข้างเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้ล่วงข้างเหรอเมื่อกี้
ล่วงตรงกลางเลย
ลุงบินกู
เครื่องบินกู
มันลงกลางเลยอาร์ต
เหรอ
นี่
ไอ้มันต้องออกไปอีกว่ะ
เอา ปืน ออกไปอีกไม่ได้ด้วย
ออกไปอีกสัก มันสุดแล้วไม่ใช่เหรอถ้าออกไปอีก
ไอ้มึงต้องทำเนินว่ะ
ทำเนินคือ
ไอ้มึงต้อง เนินตรงเนี้ยเนี่ย เนินไม้ชี้ขึ้นอ่ะเพื่อที่มันจะเบรกอ่ะ
แต่แล้วเราจะเอาขึ้นยังไงอะ
และ เนี่ยเหรอ
ใช่เพื่อที่จะเบรก
อ่ะงั้นอันเนี้ยกูทำเป็น 3อันแล้วกัน
ต้อง
จ่ามา
เอาติดบ้านว่ะไอ้ต้องเอาติดบ้านไอ้
ติดบ้าน
อืม
แล้วมันก็โดดเข้าบ้านเลยนะ
เออ มันกระโดดเข้าบ้านเลยนะ
ทุบทิ้ง
2ชั้นก็ไม่รอดพี่โดดเข้าได้เลย ใช่